คุยกันก่อนสบายๆสวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะคลิปนี้ก็จะต่อจาก
อันนี้มีตั้งห้า
คลิปที่แล้วเนาะ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องประกัน
สี่
นะครับ เราจะมาคุยกันต่อเรื่องประกันนะครับ
เอาไง
ก็
เอารวม
ก่อนไปรับชมนะครับ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์กดติดตาม
ก็เอาสีเขียวไป
และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง
ก็ใส่ในห้องไหนไปกับสีเขียวไปคนละรหัส
Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line
งั้นเอาสีเขียวมา
ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ ก็เหมือนที่เกริ่นไว้เลยเนาะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
ศูนย์อะไร
ประกันนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะประกันเนี่ยแยกเป็น2อย่างนะครับประกันแยกเป็น2อย่างเนาะ
ในมือ สองสาม
ก็คือประกันภัยนะครับ ประกันภัยรถยนต์
อุ้ย
นะครับ ก็ตามแบรนด์ที่เราคุ้มครองนะครับ ก็พูดไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ กับอย่างที่2ที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้ก็คือ การรับประกันคุณภาพหรือวารันตี
เอาไม่สอง
นะครับอันนี้คือประกันจากแบรนด์รถนั้นๆนะครับ เป็นประกันจากแบรนด์รถนั้นๆนะครับอย่างผม Ford เนาะรับประกันของ Ford ก็มี 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
แต่แป้งยังไม่ถึง
นะครับ แต่ละแบรนด์ก็มีอายุการรับประกันคุณภาพกับกิโลไม่เท่ากัน นะฮะผมว่าคลิปนี้มันได้ทุกแบรนด์แหละนะครับ แต่ในรถคันหนึ่งเนี่ยนะครับ ประกันคุณภาพเนี่ย นะฮะก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละอย่างไม่เท่ากัน นะครับ อย่างพวก ใบปัดน้ำฝน แบตเตอรี่ พวกขอบยางนะครับ การรับประกันเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ยาวเท่ากับ พวกเครื่องยนต์เกียร์นะครับ หรือพวกระบบส่งกำลังนะฮะแต่ละตัวมันก็แยกกันออกไป นะครับ ก็เราก็เข้าไปดูรายละเอียดได้อย่างยกตัวอย่างอย่างแบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะ ก็มันก็แล้วแต่นะครับที่ เขาจะรับประกันมานะฮะ ในส่วนของการรับประกันคุณภาพหรือวารันตีเนี่ยนะครับ ทุกแบรนด์เนี่ยนะฮะจะรับประกันของเดิมที่มากับ ตัวรถ นะครับ ของเดิมที่มากับตัวรถ ก็อะไรที่ผลิตมาจากโรงงานแต่ละรุ่นที่เป็นแบบนั้นนะครับ เขาก็จะรับประกัน
มาสอง
แบบนั้น แต่ถ้าเกิดอะไรที่เราตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไป
อันนี้ต้องเขียน10
นะครับ อะไรที่เราตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไป
10ใช่ไหมเอามาสอง
ที่ไม่ได้มาจาก
ห้า
บริษัท
ใส่ในนั้นไปห้า
นะครับ บริษัทแม่นะครับ หรือโรงงานที่ผลิตเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยเราต้องมาดูกัน
ก็เขียน10
นะครับ เพราะว่าโหเป็นกระแสนะเหมือนที่ก๊อฟบอกเลยนะครับอ่ะอย่างสมมุติยกตัวอย่างนะครับพวก body จริงๆก็ไม่ค่อยห่วงนะ
อืม
อย่าง body ว่าแบบ เราออกรถไปเราใส่คิ้วล้อเราใส่กันสาดแล้วใส่พวกครอบๆอะไรพวกนี้ครับนิดๆหน่อยๆพวกนี้ มันไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยว scuff plate เอยอะไรเอยพวกนี้มันไม่เกี่ยว แต่ที่มันมาเริ่มเกี่ยวกันจริงๆนะครับที่มันมีประเด็นกันเลยเนี่ย
มันสี
นะครับน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่างเนาะเดี๋ยวกับโจทย์ก่อนใช่ไหมมีช่วงล่าง นะครับ มีเกี่ยวกับ ระบบไฟ
เอาอะไรนะ
นะครับ
สีม่วง
มีเกี่ยวกับระบบไฟ
ไม้สีม่วง
เดี๋ยวผมไล่โจทย์กับมันจะมีอะไรที่เป็นหลักๆอีกมีช่วงล่างมีระบบไฟ
อันเนี้ยได้แต่
มีเกี่ยวกับพวกระบบพวกที่เป็นซอฟต์แวร์ เนาะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ก็ ที่ผมไปเจอกันที่มีมาประเด็นเลยที่เป็นคลิปที่เป็นกระแสกันอยู่เลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการพวกที่ทำช่วงล่าง นะครับ
3 ชิ้น 50โอนะ
คือ มีที่ปรึกษาการขายบางท่านใช่ไหมครับที่
เกินควรนะ
เราต้องขาย ขายเป็น
แจ้งลูกค้าว่าการที่เราตกแต่งจาก ศูนย์กับตกแต่งจากข้างนอกนะครับตกแต่งจากศูนย์เนี่ยได้การรับประกันถ้าไปตกแต่งจากข้างนอกนะครับ
แค่นี้กูก็ยัง
จะไม่ได้รับการรับประกัน
3ชิ้น 50แล้วถ้ากูซื้อแค่2 ชิ้นกูต้องเก็บนะเนี่ยว่า
จาก Ford เนาะ
40ไง
มันจะย้อนกลับไปที่ก๊อฟบอกต้นคลิปเลยคืออะไรที่มาจากโรงงาน Ford รับประกัน
ถูกปะก็คือชิ้นละ 20ใช่ปะ3ชิ้น
นะครับ อะไรที่มาจากโรงงานเนี่ย
เป็น50
Ford รับประกัน
แล้วก็มีชิ้นเป็น
นะครับแต่ถ้าอะไรที่เราไปแต่งเพิ่มอย่างเช่น
ก็คือขายชิ้นชิ้นละ20
คุณจะไปโหลด
สมมติว่าถ้าอย่างนั้นก็คือ
นะครับที่เป็นทรงสุลต่านกันนะครับสมมุติเอเวอเรสต์เอาไปโหลดนะครับส่วนใหญ่เอเวอเรสต์จะเอาไปโหลดเนาะ
ก็คือหมดเนี้ยก็คือชิ้นละ 20 หมดเลย
เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนปีกนก นะครับหรือ Ranger เอาไปยกสูงสไตล์ออฟโรดเนาะ ยกตั้งพูดง่ายๆครับตั้งแต่ยกอะนะครับ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ การรับประกัน จาก Ford นะครับเกี่ยวกับช่วงล่างจะหายไปทันที ไม่ว่าคุณจะทำกับผม ทำจากศูนย์ไหน นะครับหรือไปทำข้างนอก มันขาดหมดนะครับเพราะว่าโช้คที่เขาทำมาเดิมๆก็คือโช้คของทาง Ford ที่ใส่มาถูกไหม คุณไปเปลี่ยนโช้คเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง นะครับแล้วทำให้มันเตี้ยลง นะแน่นอนครับ Ford เขาไม่รับประกันอยู่แล้ว เพราะมันไม่ใช่ของของเขา นะครับหรือคุณจะไปยกสูง ใช่ไหมฮะยกสูงปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากกับเปลี่ยนโช้ค ก็แน่นอนครับ Ford เขาก็ไม่ได้รับประกันอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ของของเขาไง มันเป็นของของ แต่งที่แต่ละแบรนด์ทำมานะครับการหมดประกันจาก Ford
ต้นทุนที่ถูก
เขาก็จะต้องไป ถ้าเราแต่งสมมุติเนาะเราไป
เหมือนต้นทุนของไอ้พวกแบบว่าเนี่ยถ่ายรูปอะไรพวก
ยก ทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะไปได้รับการรับประกันจากร้านนั้นๆนะครับรับประกันจากร้านนั้นๆถ้าคุณเลือกร้านที่
คิดยังไง
ไอ้พวกเนี้ยหนูอะรู้ราคามันแต่ว่าถ้าเกิดเราจะแบบ
ดี นะครับคุณเลือกร้านที่ดีสมมติกรณีไปแต่งเองนะคุณเลือกร้านที่ดี
ซึมมันอะแม่ซึมมันเข้าไปในต้น
หรือคุณจะให้เซลล์แต่งให้ถ้าเกิดคุณเจอคนที่ดี
ทุนของหนูเนี่ย หนูควรแบบกระจายมันไป
นะครับหาร้านที่มีรับประกันให้คุณ
สมมติหนูจะขายอันนี้ใน Shopee ใช่ไหมคะต้นทุนหนูขายอะ
คุณก็จะได้ตรงนั้นไป นะครับทุกคนนะครับผมแล้วผมเชื่อได้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นทุกแบรนด์แหละนะฮะ
20 บาท เอ้ยหนูซื้อมันชิ้นเนี้ยมา 20บาท แล้วหนูก็จะมีของพวกแบบถ่ายรูปซอง
แต่งกับเซลล์กับแต่งข้างนอก
ซองใส่ให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ถ้ามันไม่ใช่ของของฟอร์ด
อย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่รู้ว่าต้นทุนตรงเนี้ย
มันก็ขาดอยู่ดีครับ
หนูจะต้องซื้อ
หนูรู้ไหมว่าซอง
ประกันมันก็ขาด
เข้าไปในเนี้ย
หนูรู้ไหม
อยู่ดี
เท่าไหร่
ว่าซองเท่าไหร่
นะครับผมเข้าใจนะที่เซลล์บางท่านบอกเพื่อที่จะให้
ซองเท่าไหร่อะไรพวกนี้เท่าไหร่
ซองใสถ้าไซส์นี้ก็ประมาณ
ลูกค้าแต่งเพราะทุกวันนี้ ขายรถอ่ะ
50 บาท
มันแทบไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับแต่
ซองใส
เราก็ไม่ควรที่จะไปบีบลูกค้าไป
หมายว่ากิ ฟเท่าไหร่ซองเท่าไหร่อะไรเงี้ยละเอียดแม่ทำให้แม่คำนวณให้
โกหกลูกค้า นะครับเราไม่ควรเราบอกความจริงไปเลย
แล้วก็จะ กิฟ
ถ้าลูกค้า
กิฟเท่านี้ซองเท่านี้เออ
สบายใจ เลือกที่จะแต่งกับเราเขาก็จะแต่งกับเรา
แล้วก็มีอะไรอีกมันต้องมีเป็นชิ้นใช่ไหม
นะครับ
มันจะต้องเป็นชิ้นว่ากี่ชิ้นใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าไม่พี่อยากไปแต่งข้างนอก
ก็เอาว่าสมมติกิฟชิ้นละกี่บาท
ลองคิดดูเลยครับความรับผิดชอบของเซลล์คนนั้นไม่มีแล้วนะ
คูณ กิฟทั้งหมดเลยกิฟทั้งหมดเลยว่าราคาเท่าไหร่
ก็ลูกค้าคุณก็จะรับผิดชอบแค่ตัวรถ
ราคาเท่าไหร่แล้วเรารู้ไหมมันมีกี่ชิ้น
กับให้คำปรึกษาแต่อะไรที่ลูกค้าแต่งเขาก็จะต้องไปดีลกับร้าน
ไม่รู้ รู้ไหมเออถ้ามันรู้ว่ามันมีกี่ชิ้นแล้วรวมราคามันเท่านี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาถุงเนี่ยมาเหวี่ยงใส่ราคา
ให้ร้านนั้นรับผิดชอบเอาเอง นะครับ เขาก็ต้องให้ลูกค้าไปรับผิดชอบเอาเอง นะครับตอนมีปัญหาลูกค้าก็ต้องไปร้านเองเพราะว่าไม่ได้ผ่านเรา
แล้วก็จะมีอะไร
ถัวเฉลี่ยไปใช่ไหมคะ
นะครับก็บอกลูกค้าไปตรงๆแล้วให้ลูกค้าเลือก
เออว่าสมมติกิฟราคา 100
นะครับอย่าไปบีบลูกค้าแบบ
ซอง 20 อืมไอ้นั่นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันอะไรมันใช้ด้วยกันได้ก็เหวี่ยงใส่เข้าไปเลย
โอ้โหอันนี้ พี่ต้องแต่งกับหนู ถ้าพี่ไปแต่งข้างนอกนะครับประกันขาด
หนูก็ว่าจะไปถามแม่อยู่ว่า
นะครับ คุณจะยก
มันต้องคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะโหลดนะครับคุณแต่งที่ไหนก็ขาด
เพราะว่าสมมติกิฟ10 บาท
นะครับ แต่งกับพวกผมมาจริงๆอ่ะสะดวกสบาย
ซองบาทหนึ่ง อะไรอย่างนี้แล้วมันกี่ชิ้นถูกไหม
นะครับ สะดวกสบาย
เออมันหารเป็นชิ้นชิ้นออกมา
เร็ว เนาะได้รถสวยออกไปตั้งแต่วันที่ถ่ายรูปแต่ถ้าอยากออกไปแต่งเอง
ว่าจำนวน เท่ากับเอาถุงราคาถุงนี้ สมมต
ก็ปล่อยลูกค้าไป
ิกิฟมีทั้งหมดกี่กิฟอ่ะกี่มีอะไรก็แล้วแต่
นะครับอย่าไปบีบลูกค้าอย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
100 ชิ้นเป็นเงินเท่านี้
ผมจะบอกให้นะคุณกล้าพูดกันอ่ะ
ถุง 10บาทหรืออะไรเงี้ยเราก็เอา10 บาท
ถ้ามัน
คูณด้วยตรง
เสียขึ้นมา
ตรงจำนวนชิ้นของมันก็มาหารราคารวมทั้งหมด
รับผิดชอบไหวหรือเปล่า คุณต้องถามตัวคุณเองคุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่า
นึกออกไหมกิฟทั้งหมดเลยกิฟมีกี่ประเภท
นะครับอันนี้เกี่ยวกับช่วงล่างเลยนะครับที่เป็นประเด็นกันออกมากันเลยนะ
ราคามันเท่ากันไหม
ราคามันไม่เท่ากัน
รุนแรงและร้อนแรงมากนะครับ
บ้านสมมติมีกิฟมีกี่ประเภทแล้วรวมมาเท่านี้แต่ซองมัน
หาร้านนะครับลูกค้าอีกนะเงินอยู่กับเรา
fix อยู่แล้วถูกปะเออนั่นแหละหนูก็สมมติกิฟหนึ่ง
นะครับ ซื้อกับเซลล์
10 บาทกิฟที่สอง 15 บาทรวมออกมาได้100
ก็ต้องหาเซลล์ที่ คุณ
ถุง10 บาทก็เอาเท่ากับใช่ไหมตรงเนี้ยเท่ากับเอาตรงนี้เอาถุง
คิดว่าไว้ใจได้มั่นใจได้ นะครับ คุณจะไปแต่งเองกับร้านคุณก็ต้องหาร้านที่
คูณด้วยจำนวนกิฟหารด้วยยอดรวม
เขามีประวัติ การรับประกันการดูแลที่ดีนะครับผมไม่เอ่ยชื่อร้านใครทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าอย่างบางทีอะค่ะอย่าง
เนาะ
อย่างลูกค้าใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ต้องไกลเลยนะ
เขามี
ระบบไฟ
อย่างถ้าเราขายพวก
นะครับระบบไฟ
พวกพี่เขาอย่างนี้ใช่
นะครับ
ไหมคะหนูก็จะไม่มีไม่ได้ใส่ซอง
เปลี่ยนไฟท้าย
จะมีแค่ถุงอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่ามันต้องคิดยังไง
เปลี่ยนไฟหน้า
อืมนั่นแหละมันมีซองมีถุงมีอะไรก็แล้วเดี๋ยวเราก็เหวี่ย
ติด ไฟติดชุดแต่งที่เป็น roll bar เหล็กกันชนเหล็กนะค
งมันเข้าไปให้หมด
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูลูกค้าก็หนูมาจด
รับ ถ้ามีการปอกสายไฟ แบบ
ต้องไปอย่างแรกอะอัดเข้าไป
สายไฟ ยกตัวอย่างสายไฟเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
มันง้างออกมา
แล้วเรากรีดสายไฟออกใช่ไหมปอกหุ้มแล้วก็เอาสายไฟอีกอันหนึ่งมาแท็บแล้วก็เทปดำพัน
ใช่ไม่กูไม่ได้ทำค่ะมันมาอย่างนี้ค่ะ
ครับ ถ้ารถมีปัญหาแล้วฟอร์ดเจอนะครับ
บางทีกาวเกินมันก็กระเดิดนะบางทีเราก็มานะ
อย่างพวกที่มันอยู่เอาสมมุติว่าเราใส่ roll bar เหล็กที่มีไฟเบรกไฟถอย ใส่กันชนท้าย ถ้าระบบกล้องหรือระบบอะไรมีปัญหาที่มันเกี่ยวกับมัดไฟมัดนั้นนะครับ
เห็นปะมัน
ขาดการรับประกันทันทีนะ
ไปขวามือ
ขาดการรับประกันจากฟอร์ดทันทีลูกค้าต้อง รับ กับสิ่งที่เขาตัดการรับประกันนั่นเท่ากับว่า
มันไม่อยู่อ่ะ
ถ้ามีปัญหา
มันเข้าล็อกแล้วกูว่าทำไมกูต้องเปิดล็อก
ลูกค้าก็จะต้อง จ่ายค่าใช้จ่ายในการ ซ่อมแซมด้วยตัวเอง
เนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะครับ จ่ายด้วยตัวเองถ้ามันไม่เกิดปัญหามันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาลูกค้าต้องจ่ายด้วยตัวลูกค้าเอง
มันขายเป็นตัว
นะฮะอันนี้ก็บอกไว้ก่อน
เออมันก็ขายเป็นตัวไปเลย
ปอกสายไฟนะไม่ต้องตัดขาดนะเอาแค่กรีดแล้วก็แท็บจ้ำกัน
แกะออก ให้กูทำไมอ่ะ
ตามเอกสารเขาบอกมาอย่างนั้นอยู่แล้วครับ นะครับตามเอกสารเขามีมาอยู่แล้ว
อันนี้ มัน แยกให้
นะ การไปปลด
กระดาษเล็กอ่ะ
ระบบ นะครับปลดระบบนี่จริงๆแล้วระบบก็
กระดาษเล็กอีกไหม
มันก็เหมือนระบบของทั้งฟอร์ดนะเนาะ ใช่ไหมแล้วก็เอามาเป็นร้านก็มาปลดกัน
เป็น2 4 6 8
นะครับ ปลดระบบถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับจอรวนหรืออะไรที่เกี่ยวกับ พวกอย่างเงี้ยครับ การรับประกันก็ตัดขาดอยู่ดี นะ
เป็น
แล้วอันเนี้ยก๊อฟเชื่อได้ว่ามันเป็นทุกแบรนด์
หมวด ถ้าขายตัวเดียวมันไม่หมวด
มันเป็นทุกแบรนด์
เป็นแบบนี้
นะครับแต่บางคนบอกว่าเอ้ยแล้วทำไม
เอาข้างล่างนี้ออกไปก่อน
ในกอเข้ามาทำเขาดูแลให้บางทีในขอเข้ามาทำอย่างนี้เขาดูแลให้ครับ
รวมหมดเลย
บางทีอ่ะ
แต่แยกบนตักกูไปก่อน
ต้องบอกก่อนว่า
แยกแล้วบนตักกูเดี๋ยวกูจะได้แยกเป็นหน่อ
ศูนย์ส่วนใหญ่ นะครับหรือทั้งฟอร์ดเองครับ มีความตั้งใจที่จะแบบไม่เป๊ะขนาดนั้นนะไม่ได้ตึงเป็นแบบ ไม้บรรทัดหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็พยายามช่วยเหลือลูกค้านะครับพยายามหย่อนพยายามช่วยพยายามนู่นนี่นั่นนะฮะ แต่ด้วยความที่บางทีตอนเราช่วยกันแล้วช่วยกันบ่อยลูกค้าก็จะมองว่า คนนี้ทำได้คนนี้ติดไปแล้วเขาดูแลให้ ฉันทำเขาก็ต้องดูแลให้ นะครับมันไม่ได้เสมอไปนะเพราะว่าบางทีการที่เราไปทำอะไรนอกเหนือเกินกว่านั้นเยอะๆแล้ว มันมีปัญหาเยอะๆไม่ได้หมายถึงรถคันเดียวนะครับหมายถึงว่า ไปทำมาสมมุติเนาะไปทำมา1,000 คันแล้วอยู่ดีๆมีปัญหาพวกระบบอย่างนี้มาอยู่ดีๆ 200-300 คันเงี้ยตอนเขาเจอเข้าไปเยอะๆแล้วเขาต้องเคลมเยอะๆในส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์ดแล้วอะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าชิ้นนี้ขึ้นมา อ๋อคันนี้ไม่รับแล้ว มันมากเกินไป ลูกค้าต้องรับสภาพให้ได้ นะครับลูกค้ารับสภาพให้ได้ต้องแยกก่อนนะครับ
20
ระหว่าง
เหมือนกัน
กฎกับมาตรฐานที่เขา มีมานะครับกับการที่บางทีเขาอารมณ์อร่วยช่วยนะฮะตอนมันไม่เกิดปัญหาผมบอกเลยรักกันนะครับรักกันดีแหละไม่ว่าจะเป็นเซลล์จะเป็นลูกค้าครับ happy หมดแต่ตอนเกิดปัญหาเนี่ยมันจะได้รู้แล้วว่าคนคนไหนที่จะอยู่กับลูกค้าจะแก้ปัญหาลูกค้าจะรับผิดชอบลูกค้าอันเนี้ยนะครับก็จะต้องไปเลือกเอานะครับ เหมือนซื้อหวยผมบอกเลย นะ ผมบอกเลยเหมือนซื้อหวย ที่ปรึกษาการขายเอ่ยร้านแต่งเอ่ยหรืออะไรนะครับเหมือนซื้อหวย เนาะ ก็คลิปนี้ก็มาแจ้งนะครับว่า แต่งในหรือแต่งนอกนะครับถ้าไม่ใช่ของแท้ ไม่มีการรับประกันเหมือนกัน
อันเนี้ย
นะครับไม่มีการรับประกันเหมือนกันนะครับ หรือบางทีเราติด ตัว อุปกรณ์อะไรเข้าไปนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างผมเคยติดต้องบอกก่อนผมเคยติดไฟท้ายนะครับ เบิกไฟท้ายแท้แล้วก็ติดผ่านระบบเนาะแต่ด้วยความที่ มันเกิด อุบัติเหตุนะครับ เนี่ยครับก๊อฟต้องรับผิดชอบลูกค้าไปนะครับ ผมก็คุยกับร้านก็ร่วมกันรับผิดชอบลูกค้าไปนะฮะ เป็นหมื่นนะ ซื้อชุดใส่ไฟให้ลูกค้าใหม่ แล้วตอนนี้เราก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าอันไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไง อันนี้คือเคยเกิดด้วยนะเคยเกิดกับลูกค้าผมด้วยนะครับแล้วผมก็จ่ายเงินโอนเงินไปจริงๆนะครับ ลูกค้าผมก็ดูแลรับผิดชอบเต็มที่ เนาะ ก็หลังจากนี้ก็เหมือนที่บอกครับจะติดอะไร แต่ก๊อฟจะเป็นคนบอกอยู่แล้วนะครับอันไหนที่ถ้าเกิดก๊อฟพลาด ก๊อฟรับผิดชอบนะครับแต่ก๊อฟจะบอกลูกค้าอยู่แล้วว่า ถ้าทำอย่างนี้ประกันขาด ถ้าทำอย่างนี้ประกันขาด ทำอย่างนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ทนนะฮะ บางท่านก็ไม่แต่งกับผมไม่ซื้อรถกับผมเลยเพราะว่าผมบอกหมด
อันไหนมีอย่างละสอง
เนาะกลับไปเจออีกคนนึงบอกว่าไม่ขาด
ดึงกระดาษออกดิ
นะครับรับประกันอยู่เหมือนเดิมผมบอกได้เลยครับ
กระดาษนี้
ถ้าเอาสบายหู ถูกใจ เลือกทั้งนั้นได้เลย เนาะแต่ถ้าเกิดปัญหามา ก็ต้องไปคุยกันนะครับอย่างผมก็เนี่ยครับ ก็แจ้งกันตรงๆเพราะว่าบางทีลูกค้าไม่ได้เข้าศูนย์ที่เราตลอดหรอก ใช่ไหมบางทีไปเข้าต่างจังหวัดไปเข้าศูนย์นู้นศูนย์นี้แล้วเหมือนบางทีถึงบอกว่าทุกคนมันมีจังหวะที่มันแจ็คพอต ถ้ามันแจ็คพอตที่เราขึ้นมาเนี่ย
แม่แต่ตัวเดียวเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรืออุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับบางอย่างมันไม่ได้แบบ 1,000 2,000 3,000นะบางอย่างมันเป็นหมื่นแล้วลูกค้าต้องจอดรถต้องทิ้งต้องเสียเวลานะครับอย่างนั้นตัดสินใจดีๆนะครับ
อ๋อ
อย่างนั้นก็คลิปนี้ก็ทำให้รู้เนาะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเรื่องประกัน ที่ลูกค้าเอามาโพสต์กันอยู่ในคาขับนะครับโทรมาหาก๊อฟ นะครับหรือพิมพ์กันอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยนะว่า ถ้าไม่ติดอุปกรณ์จากศูนย์เขาไม่รับประกัน
โอ้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไว้เปลี่ยนก็ได้
นะครับ เรื่องประกันภัยผมก็บอกไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับถ้าเราไม่แต่งจากศูนย์เราไปแต่งเองคุณก็โทรแจ้ง
อันนี้เก้าแยก
ประกันเลยจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปเขาก็คุ้มครองเหมือนกัน นะหรือถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยนะครับช่วงล่างระบบไฟซอฟต์แวร์ อะไรอีกหลายอย่าง ถ้ามันไม่ได้มาจากศูนย์ฟอร์ด ถ้ามันไม่ได้มาจากแบรนด์รถแบรนด์นั้นๆไม่มีแบรนด์ไหนแล้วครับไปแต่งกันจน
หากูก็เอาสร้อยใส่เอาเข่า
เยอะแยะขนาดนั้นแล้วเขาจะรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะแต่งในศูนย์จะแต่งนอกศูนย์เขาก็ไม่รับประกันเหมือนกัน
มีกิฟนี้
นะครับเขาก็ไม่รับประกันเหมือนกันเนาะ
แล้วก็กิฟใหญ่
อันนี้ก็คือมาชี้แจงนะครับมาบอก ไม่ชอบโกหก นะก็คุยกันตรงๆนะครับก็จะได้รู้ลูกค้าก็จะได้รู้ด้วย มัน ก็เข้าใจร้านนะ
เก้าไหม
ครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ที่ปรึกษาการขายก็ทุกคนก็อยากแต่งออกไปเลยได้รีวิวไ
น่าจะพอกัน มีสองเก้า
ด้นู่นนี่นั่นนะเนาะนะครับผมไม่ได้มีเจตนาออกมาเพื่อที่จะ ทำให้ใครเสียผลประโยชน์นะ มีเจตนาเดียวเลยคืออยากให้ลูกค้ารู้นะฮะรู้เลือกตัดสินใจ นะฮะรู้เลือกตัดสินใจได้เลยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาทำต่อ สั้นๆต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะก็ยังไง ถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่จะสอบถามสามารถสอบถามได้เลย นะ ไม่ว่าจะเป็นสเปครถอยากให้เทียบรถอยากให้ ทำอะไรนะครับในช่องเรากดเปิดกระดิ่งไว้นะครับมีทุกอย่างไม่ได้มีแค่ขายแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ